หลายวันแล้วอ่ะ กี้ไปไหนมา
ดู
กู
เออ
มดกัด
ว่ามันรำคาญมดมันเลยไม่อยู่
มดมดกัดมัน
ดูดิมันคัน
มดกัดมันมันเกาเห็นไหมมันเป็นตุ่ม
อืม
แล้วถ้าเราเอาแบบยาแบบที่มันเป็นยาฉีดมดแบบนั้นไปอ่ะมันจะเป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงอ่ะ ไม่อยากใช้
ใช่ไม่อยากใช้เพราะว่าที่บ้านนะมีหมาแมวจรเลี้ยงเป็นสิบสิบตัวเลยทุกคนแล้วชามข้าวหมาข้าวแมวมีเป็นสิบสิบใบแล้วส่วนใหญ่จะมีปัญหาเลยก็คือตัวมดอะมันเดินเข้ามาตามชงตามชามข้าวมงข้าวหมาของเราอะแล้วมันมาแอบกินเศษอาหารอะไรแบบเนี้ยแล้วพอหมามันมากินข้าวมันเสียลมมันก็เดินหนีบางทีมันก็หนีออกจากบ้านเออ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้มันมีวิวัฒนาการมีการแก้ไขปัญหามีเทคโนโลยีที่มันสามารถผลิตเป็นสารสกัดแบบธรรมชาติได้แล้วนะโอ้โหขนหัวลุกเลยอะเนี่ยคือไคจูสเปรย์ฉีดมดไล่มดไล่แมลงคือจะบอกว่าตัวนี้สามารถฉีดในตู้กับข้าวได้ชามข้าวมงข้าวหมาแบบนี้คือได้เราสามารถฉีดบริเวณโดยรอบของตู้กับคงกับข้าวของคนของสัตว์ได้และหรือว่าฉีดตามใต้ภาชนะเราไม่ควรที่จะฉีดลงไปตรงกลางแบบนี้จริงๆถ้าฉีดลงไปเลยอ่ะมันเป็นอะไรไหมมันไม่ได้เป็นอะไรทุกคนสำหรับชามข้าวมงข้าวหมาสัตว์สามารถกินต่อได้แต่บางทีพอเขาได้กลิ่นเปปเปอร์มินต์อ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอาหารไม่แซ่บเพราะว่ามันไม่ใช่แบบของคนไง
มันผิดปกติ
มันผิดปกติของเขาเพราะเขาจะต้องได้กลิ่นตับกลิ่นเนื้ออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องไปกังวลนะฉีดไปได้เลยถึงมันจะมีละอองฝุ่นอ่ะ ละอองของน้ำอ่ะถึงมันจะลงไปตรงชามข้าวหมาก็ไม่เป็นอะไรมันปลอดภัยและออร์แกนิกด้วยซึ่งตัวเนี้ยไม่มีสารฆ่าแมลงมันสามารถไล่มดออกไปได้ขวดหนึ่งคือห้าร้อยมิลลิลิตร มีวิธีการใช้อยู่หลังขวดให้ด้วยแล้วคือหัวฉีดเนี่ยคือชอบมากเพราะว่ามันอ่ะไม่ได้แบบเป็นแบบที่มันแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไม่ใช่งานก๊อกแก๊กกับทุกคนเพราะว่ามันแบบแข็งแรงอ่ะแล้วมันก็ทนด้วยแล้วมันมีหัวฉีดถึงสามหัวให้ปรับอ่ะเออสามารถฉีดได้เลยใครอยากได้พิกัดในตะกร้านะไม่ต้องไปใช้ช็อคขีดมดแบบนี้อีกแล้ว